โอเคครับ สวัสดีครับ เราก็มาอยู่ใน Monster Hunter Double Cross กันอีกแล้วนะ ตอนที่สองนะครับ อ่าซึ่งวันนี้ เราก็เจอกับ เราต้องไปตีกับ Great maccao นะครับ ที่เป็น ไอตัวใหญ่ของแรปเตอร์เขียวนะ ตัวนี้ก็สู้สนุกใช้ได้แหละสำหรับต้นเกมนะ มันอยู่แหละ เดือดในระดับหนึ่งเลย แต่ไม่มากไม่มาก แล้วปลายเกมก็กลายเป็นแค่ เอ่อ เรียกว่าอะไร หนูลองยาอะไรเงี้ย ตัวรองของเฉยๆนะครับ ตอนนี้อยู่แมป ห้านะครับ กูจะพูดหกได้ไงวะ เอ้ย ทำจะพูดหกอย่างนั้นเหรอ เราก็ยังเล่นดาบยาวอันเดิมนะ สไตล์เบรฟอีกแล้ว ดูแวเลอร์นั่นเอง ไม่แน่อาจจะแถมให้อีกตัวก็ได้ในวันนี้ เพราะว่ามันก็ไม่ได้อึดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ก็พอตัวอยู่แหละสำหรับอาวุธแลหนึ่งอะนะ อาวุธกระจอกกระจอกของเรานั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า ลูกน้องมันพร้อมช่วยลูกพี่มันละ ดูแลสามตัว พร้อมไปช่วยลูกพี่มึงยัง ไปช่วยลูกพี่มึงในสวรรค์ด้วยนะ อ่า เพนบอล ผมไม่ทำ ของเท่าที่ได้จะทำได้แล้ว นี่เป็นไงล่ะ โชว์กระบวนท่า มันเฟี้ยวอ่ะ ผมคิดว่าผมเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยมึงอ่ะเที่ยวเฟี้ยวอ่ะ ให้แรปเตอร์ เอ่อ มีแผงคอ ที่อันนี้เดียวนะครับ เฮ้อ เชย เย้ย มึงรู้จักบัวขาวอ่ะฮะ เอื้อเอื้อไม่กระแทกกูมา ก็มาเลยครับ ก็มาเลย ได้แค่นี้ ขยะว่ะ เออ เฮ้ย เจ็บอยู่นี่หว่าเราอะ มาทำงี้วะ เจ็บนะเว้ย ถอยก่อน มึงต่อย ว้าว เฮ้ย รู้สึกว่าจะโดนแมวไปเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวอย่านะ มาเลย โอ้โห เลือด นี่เลือดหรืออะไรเนี่ย ทำไมมันแรงถึงขนาดนี้ เออ มึงพลาดไรหนู โอ้ย พระเจ้า มันเจ็บปวดเหลือเกิน <laughs> ไม่โดนหรอกกระจก เอ๊ะ รับไม่ได้ รับไม่ได้ อันนี้รับได้ พอรับมีด เกี่ยวอะไรกันวะ แคมป์พังแน่ แคมป์เก่าใช่ไหมเนี่ย เป็นหน้า โอ้โห เชย แปะ <laughs> ไม่งั้นกดเคาน์เตอร์ไปแล้วนะครับ เย้ย เกือบขึ้นสวรรค์แล้ว เมื่อกี้โดนเต็มๆไม่ถึงตายได้นะเนี่ย นี่ต่อยมาดิโหเป็นนักมวยซะด้วยบัวขาวแน่นอนตัวนี้ ลูกศิษย์บัวขาวปะเนี่ย เย้ย น่ากลัวนะครับต้นเกมเนี่ย เพราะมันเป็นบอสตัวแรกที่รู้จักด้วยนะ ร้อนละ ของมันขึ้นครับ โย่มา เคาน์เตอร์ได้แล้วนะโว้ย ก็มาเลยครับ อืม หางน่ะ เออ เก็บเกียรติกับลูกน้องมันก่อน บอกเลยวันนี้แป๊บเดียวแน่นอนครับ <laughs> โอ้พระเจ้าให้ผมกดใช้หน่อยเถิด ปาดหนังหน้า โดนแต่ตัวเล็กไว้ให้ตัวใหญ่แทบไม่โดนเลย อ้าวไหนดาบก็บินแล้ว ใช้คุ้มค่าหน่อย ยังมาต้นเกมเนาะ โอ้ มือมันแข็งเว้ยเฮ้ย เออ แต่ฟันหน้าเข้า เออ เคาน์เตอร์เป็นไงล่ะ ถึงกับ stun ทำได้ยังไงอ่ะ เท่ว่ะ น่า ประมาณนี้ เออย่อ กระโจกนะ เอาลูกน้อง รีบตายซะ ลูกน้องจงออกมา เอ๊ะ เจ็บอยู่นะเนี่ย โอ้ เจ็บใช้ได้เลยตัวนี้โถ่เอ้ย นึกภาพไม่ออกเลยเจอที่เสือคาบ้าจะเป็นยังไง เอา เอา sub quest เสร็จแล้วเหรอ เออเว้ย ของก็มาส่งเพิ่มนะครับ ดีแล้ว อืม โอเค สี่นาทีเองตอนนี้ เกือบห้านาที ก็ถือว่าไม่ยากมาก ก็สิบนาทีกำลังดีนะครับตัวนี้ โอ้โห ไปไหนน่ะ ย่อ อะไรล่ะ กระจอกกว่าที่คิดไปเยอะเว้ยเฮ้ย หางนี่จุดอ่อน มันมันน่าจะไม่มีขนปกคลุมนะครับ มันถึงน่าจะเป็นจุดอ่อน เป็นไงล่ะ เออ ลูกน้องออกมาช่วยก่อนเร็ว จะทิ้งหัวหน้าไว้คนเดียวไม่ได้ ว้า จ้ากดพลาดไม่เป็นไร เสียเลือดเลยโถ เจ็บอยู่นั่นเนี่ย defense นี่ก็รู้สึกสิบ สิบ กว่าๆเลยนะ อ้าว หิวแล้วเหรอ เฮ้ย เริ่มไม่ไหวแล้ว ผมหิวแล้ว เอาไงดีวะ ไอ้ลูกหมุน ไปหาข้าวไปกูแดกก่อนเร็ว อ้าว มาเลย ไม่มีแรงหมดแรงแล้วอะไรเนี่ยกระจอก ย่อ ว้าวโถ่เว้ยหางต่อเลยแข็ง อ้าวจะตายแล้วเหรอ เออไม่มีของไม่ไม่มีหินรับมีดเพิ่มด้วย เฮ้ยจุดกูจะตายแล้วลูกหมุนลูกหมุนไม่ได้ไม่ได้เจอหัวหน้ามึงจะตายแล้วหัวหน้ามึงจะตายแล้ว เอ๊ะ ปล่อยแมวกูตีไป โอ้ สะบักสะบอม สงสาร บอกแล้วไงอย่ามาซ่ากับผมปาด อ้าวโดนทีเดียวเหรอ ไม่เป็นไร ยังจะเล่นหน้ามันนะครับทำร้ายร่างกาย อ้าวของขึ้นแล้ว มันจะบุกเฟี้ยวเหรอเอ้ยเอ้ย เอ๊สงสัยจะไม่แรงแรงเบาเหลือเกิน เออต้องมึนซะด้วย มีอาการมึนนะครับตอนนี้สำหรับ Great maccao เช่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นท่าไม่ดี เย้ยเออไม่เท่าไรหรอกแกน่ะ เห็นรับมีดหมดแล้ว ไม่เป็นไรสู้ต่อได้อยู่นะครับ คนอย่างผมเนี่ย ไม่แพ้ง่ายๆขนาดนั้นอ้อจะได้แพ้อีกเหรอ เป็นไปได้ซับของ sub quest มาให้ไปเอาของก่อนนะครับ เป็นไปได้ไปเอาของใน sub quest เลยไป ช่วยกูด้วย จะตายอยู่แล้ว เออจะไปไหน ใครจะอยู่ให้งูละไปแล้วโว้ยแบบแปดน่ะ เป็นแบบที่แกจะไปนอนฉันรู้หมดแหละ ไปโว้ย อืมมันอยู่นั่น โอ้โห เป้งเลยแม่งเป้งโชว์เลย ให้รู้ว่าหมัดมันแข็งขนาดไหน ปาด มันยืนสองขามันยืนด้วยหางแหละ เอ๊ะ โดนแต่แมวมัน ทำไมวะเนี่ยหันเต๋อไม่โดนเลย นี่กูนี่กูเบาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อใช่กูเป็นมอนต้นเกม เป็นกระสอบทรายให้ โอ้โหดาบบิดแล้วฟันหายอะไรไม่เข้าเลย อ้อ พระเจ้าเจ็บปวดรุนราว แม่มึงเลย ที่มึงเฟี้ยวอ่ะ เจ็บปวดแค่นี้ก็ฟันหายอะไรจะไม่เข้าอยู่แล้ว เออ ยังเมื่อกี้นี่เลือดกูใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ยังเป้งโชว์เลย ต้องเปิดอันติแล้วมั้งเนี่ยไม่งั้นไม่รอดแน่ๆ นี่เอาซีเอาซี เออโอ้ อ้าเจ็บปวดรวดร้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะตายอยู่แล้วอือตบหัวไปหนึ่งที ด้วยความเครียดแค้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอก่อน ฟึบ ฟึบโอเคกินยามาตรงนี้แหละ ฮ่าเป็นไงล่ะ เวิร์ทำได้เปล่าฮะพาเวิร์ทำได้ไหมกินยาบนต้นไม้เนี่ย มันจะ ย่อว้าวโถ่ เอ้าอะไรวะเมื่อกี้มันมันเกิดอะไรขึ้น อ๋อร้อนอาการออกของมันขาด โอเคได้แล้ว เออ บ้านะ แกจะแกร่งเกินไปแล้วนะ เออพระโอ้เจ็บปวด เราต้องหาที่กินยาที่ดีที่สุด บนนี้ไง โอเคกินยาตรงนี้แหละ ตามขึ้นมาไม่ได้หรอกกระจอก แมวทำหน้าที่ของเจ้าช่วยโลกไปนี้ไว้เซ เออขึ้นมาซะงั้นโถ่เอ้ยกระโดดลงไปรอบนึง ชุดคา defense นี่เท่าไหร่ไม่รู้นะยังไม่ได้ดู ที่รู้คือแกก็ใกล้ไม่รอดแล้วเหมือนกันว่ะขอโทษด้วย เชะ ว้าว โดนทีเดียวก็ไม่เป็นไร เย้ยเอาสิเอาสิ เออมันรันโกเตอร์กูเกี่ยวอะไรด้วยอือโดนแมวลาดไม่เป็นไรเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ มันโดนลูกน้องตัวเองลาดโอ้โหน่าเสียดาย Great maccao หาย เจอกันเป็นชุดแกแน่นอน part ต่อไป ควรทำไว้ maccao scale มึงเอามาทำไมเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาลูกน้องแม่งด้วยเลยแล้วกัน เฮ้ยว้าวโอ้ย เอา ปาดหนังหน้า โถ่ยคลิปสิบนาทีเองอ่ะไม่ได้ใจเลย ได้ใจเหรอ โอ้ไม่นะ ให้ของมาโอ้โห จะให้มาไปตีมอนที่มีพิษหรือยังไง ไม่แน่ใจว่ามอนสองดาวมีตัวอะไรบ้างแต่ เอ อ่าอันนี้ด้วยก็ โธ่เว้ยเพิ่งขุดโต อนาถา เฮ้ยกี่นาทีวะคลิปนี้ สิบสองนาทีเองอ่ะโถ่เอ้ยน้อยเกินไปหน่อยนะครับ ไม่ได้ใจว่ะ เออขออีกสักนิดได้ไหม ขออีกสักตัวหนึ่งแล้ววันนี้สักสองตัวไปเลย ได้บ้าบออะไรเพียบเลย เฮ้ยเก่งว่ะฮันเตอร์น่าเยี่ยมไปเลย ใช่หรือเปล่า โอเคได้ quest สองดาวแล้วบันเทิงแน่ครับจังหวะนี้ อืม ต่อไป เราจะได้ โห Gendrome เหรอ เซฟาโดรม โอเค เซฟาโดรมนี่จะนานหน่อยนะครับ เราเก็บไว้ part หน้าแล้วกัน โอ้โหได้ Armor Sphere มา เอ่อ ไม่นะ โอ้ ทำไม่ได้เลย โอ้โห ไม่ ไม่ ทำไม่ได้ถึงขนาดนี้เลย กูจนขนาดนี้เลยแล้ววะ โอ้อันนี้ก็ยังไม่ปลดซะด้วย โอ้โห Great maccao ไม่นะ แกจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ รู้สึกจะปลดล็อก part ด้วย เออ ซื้อเลยดีเปล่าวะ เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็ซื้อเลยเนาะ โอ้ ตังค์จะไม่พอดิ โอ้โห <coughs> อันนี้จะแรงสุดเนาะ แต่ว่า อันนี้มันจะอัพไปเป็นดาบนารุก้าได้ อืม เดี๋ยวไปอัพทีหลังแล้วกัน ขอทำ quest นี้ให้ได้ก่อน โอเค มา ไหนๆก็ไหนๆละ เอ่อ อันนี้สิ Gendrome Gendrome อ่า potion มาแล้ว อ่า เสียซะเยอะเลย อ่า โอเค ไป ลุยกันดีกว่า โอ้ผมยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวกินข้าวก่อนดีกว่า เพิ่งรู้ตัวนะ เอ่อ อันนี้อะไรกัน อ่ะ ขี่มอนง่าย อาจจะได้ขี่มอนโชว์นะครับ ขี่มอนนี่เอาจริงภาคนี้มันดีกว่าภาคเวิลด์นะฮะไอเวิลด์มันดูลีลาไปหน่อย แม่งกว่าจะจิ้มได้ทีนึงเป็นวิ โอ้โห ภาคนี้จิ้มทีสุดๆ นี่มันทะเลทรายภาคแรกหรือเปล่าวะโหคุ้นๆนะ เหมือนนะ เดี๋ยวมาคลิปตอนนี้ก็คลิปก็สิบหกนาทีแล้ว มา เหมือนทะเลทรายภาคแรกเลยเว้ยเฮ้ย ตายแล้ว โอ้โห มุมนี้แม่งเหมือนเลย อืม นี่อย่างนี้อ่ะ อ๋อ แปลว่า Gendrome ต้องแพ้น้ำแข็งใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอเค ไปตายซะ Gendrome โอ้ ตรงนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ย เอาสักนิดหนึ่งได้ไหม เฟลไวไม่เอาแล้วกัน ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับสำหรับเฟลไวก็รู้สึกงั้น ที่ผมเล่นมาทั้งชาติก็แม่งไม่เห็นมีว่าจะดีอะไรเท่าไหร่ แหมนึกว่าไปแล้วเจอเลยโถ นี่เป็นลูกมันเนาะ ผมจำได้ฟรีดอมอยู่นะยังไม่ได้ทำเลยฟรีดอมอยู่นะเป็นตัวนี้ด้วย แต่ว่าในเมื่อตัวนี้มันก็ไม่น่าสนใจนะครับ ไม่มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ มาเหมือนเท่ มาตามมาลูกหมุน อ่า ใส่ เอช ดี texture ก็สวยในระดับหนึ่ง โอ้ย ภาคนี้มันอะไรกันนี่ <laughs> ตัวก็ผอมแห้งยังจะมาสู้กับกู ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ตีแล้วก็เป็นแรปเตอร์เหมือนเดิม โหถึงกับช็อกไม่เคยเห็น art กับสไตล์ อือ โอ้ยเพลงนี้อีกแล้วเกลียดมากเลย เพลงอีพวกแล้ว พระเจ้าเจ็บเหลือเกิน ยาเมโร หยุดเดี๋ยวนี้นะโว้ย ตัวเฟี้ยวเหรอฮะ ก็มาดิครับบ้า เฮ้ยเยอะ เยอะ เยอะจะไปหลอกกูไงซ้ำกูอีก โอ้กินยาจังหวะนี้ แน่จริงลงมาตีกูข้างล่างมา ดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันอะไร เออเออ เจ๊ว้าวอีกแล้ว ไปดูเถอะไปเทอมกูจะแคสภาคนี้ให้หนำใจ นี่แน่ โอ้ท่านี้ท่าใหม่ปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับดาบก่อนฟีดฟีดฟีด ฟีดปิงไปโว้ย โอ้ย ยังจะซ้ำเติมอีกคนยิ่งปีนไม่ก็ขึ้นอยู่ เย้ยแม่งตามขึ้นมาแล้วตามขึ้นมาแล้วเหรอนิสัยดีเหมือนกันนี่หว่า ตามขึ้นมาให้กระทืบเล่นนะครับก็ดีแล้ว เฮ้อ ตีอะไรของกูเนี่ยโอ้โหดองกับอากาศ โอเคแม่นล้มละมา ไอ้พวกเล่นภาคโวจงดู นี่ละภาคเก่าที่แท้จริงเฮ้อ กระซวกหลังรัวๆรัวยิ่งกว่าโวเป็นร้อยๆเท่า เป็นไงล่ะ ไอ้พวกเล่นภาคโวมายังมีช็อกอะไรกันเนี่ย อะไรกันนี่เป็นไปไม่ได้ มันจิ้มหลังเร็วโอ้กันเราพวกเราได้ไงกัน ทรงพลังเหลือเกินฮันเตอร์ภาคนี้เถื่อนสุด โกงสุดๆด้วยเอาจริงนะ กูตีอะไรเนี่ยโถ่เว้ยเออ โอ้ตีแทบไม่เข้าแล้วสักพักนี่น่าจะตีแล้วเด้งนะครับดูแล้ว เชื่อผมดิ เป็นไงล่ะ เออเคาน์เตอร์ ว้าวเออโดนปลายหางอยู่ อืมเคาน์เตอร์ ว้าวอีกแล้ว รอบนี้ว้าวแบบหน้าด้านๆด้วย เอามาเรียกลูกลูกหมุนเหรอ ลูกหมุนเหรอลูกหมุนเหรอ เย้ แปะแปะโอเค เวลารับดาบเวลารับดาบรับดาบรับดาบเร็วเข้าเร็วเข้า เออเว้ย สะใจเหมือนกันนะครับ ฟีดฟีดฟีดโอ้เรียกลูกน้อง อ้าว ทำไม เฮ้ย เกือบตาย ชีวิตจริงโดนกัดขนาดนี้กระซวกอ้อ ใหญ่กูลุกได้นะมึง อ้าวจะไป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 แล้วเหรอ เออเอาสิเอาสิ โอ้โห ร้อนโว้ย โอเค โอ้โหกระโดดสกไกลเลยแน่จึงกระโดดไปถึงครึ่งแมปให้ได้นะครับ แน่จึงกระโดดถึงครึ่งแมปดิโถ่จอกว่าอ่าโถ่ เชียได้ ไม่เป็นไรเลยเหรอเออ อุตส่าห์ตะบันหน้าไปขนาดนี้นะครับ หน้ายังไม่แหกให้รู้สึกว่าตัวนี้จะทำเขามันแหลกได้ด้วย ใช้คอนอะไรจะได้มั้งตัวนี้ เออ จะโดนไปขนาดนั้นก็ยังไม่เป็นไรอีกอย่างนั้นเหรอเทพลอสเกี่ยวอะไรด้วยทำชุดเลยดีไหมเนี่ย อ้าว โหขึ้นแล้ว อาการมันออกนะครับของมันขึ้น เออกูตีอะไรบ้างวะเนี่ย โหตะลุมบอลมากตรงนี้ ถ้ากูแรปเตอร์ตีกันมันตะลุมบอลว่ะ เขาแหลกแล้ว ได้อะไรวะ โอ้โห เปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์สิ้นดี เอ๊ะไม่รู้กูจะรับมีตรงไหนดี ไปที่ที่ปลอดภัยสุดก่อน มันยังไงมันก็ตามขึ้นมาไม่ได้รู้สึกกันนะ หรือเปล่าวะแต่ถ้าตามขึ้นมาได้มันกลายเป็นสังเวียนเลยนะเนี่ย ขึ้นมาได้ปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน เอ้า อะไรกัน sub quest ไม่ได้อ่านไม่รู้ sub quest คืออะไรกันแน่ โอ้ย อ้าวไอ้ตัวนี้ก็โดนไปด้วยมึงซวยไปด้วยนะมึงโชคร้ายมาก ว้า โอ้โหไม่มีอากาศ เออไว้ตัวนี้อึดกว่า Great maccao เย้ย อ้าวน้ำลายไหล หิวแล้วล่ะเซ โย แง่ม อ้าวก็จะตายแล้วเหมือนกันโอ้ยทั้งจะตายทั้งหิวอะไรของมึงเนี่ย ประการอ้าว stream มาทำไม เมื่อกี้ stream ขึ้นนะครับกูยังไม่ได้ซื้อเกมมึงสักเกมเลยนะรู้ไหม จะลงทะเบียนไว้เฉยสมัครไปเฉย โอ้ไปทีมแบบสามอะไรแบบนี้มันจะโดนถ้าเราไปตีตอนมันหลับนะครับมันโดน damage คูณสามอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อผม ยังไงก็โดนคูณสาม ยิ่งตีจุดอ่อนเนี่ยบอกเลย weakness exploit สู้ไม่ได้ โคยวาทัสซันนะ นะ defense เท่าไหร่วะ defense ตั้งสิบเก้ามันตีทะลุเกาะขนาดนี้เลยเหรอวะ แรงครับ ลูกพี่มึงนอนมึง นี่มึงเคยเห็นไหม ทาซานอ่ะ เอาละ ว้าวพระเจ้า เป็นไปได้นะครับ คูณสาม damage คูณสามมันสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะรุนแรง สุดๆไปเลย โย สรุปเลยไม่กี่ดาบแม่งตายฮ่า ดาบก็บินอะไรง่ายขนาดนี้ ย่า แหลกนะเนี่ยเอาจริงมันค่อนข้างแหลกแหลกคอมกูนี่กระจอกเลยด้วย มา แปะแปะไม่ตาย กระเด็นไปนู่นเลย อะไรจะขนาดนั้น มันถึงขั้นนั้นเลยเหรอวะไอ้พวกนี้เลย ดาบบินแล้วอ่ะ เออ เออเอาซีเอาซี โอ้อะไรเนี่ย เริ่มจะให้ขึ้นขี่หลังรอบหนึ่งฮะ เออกระโดดขี่หลังไม่ได้อีก อึดเหรออึดเหรอ ขอเวลาหน่อย อ๋อเดิน กระเพกมาจะเป็นจะตายมา ยังว่าจะทำท่าเดินมาจะขอความเมตตาแบบอย่าฆ่าผมเลยอะไรเงี้ย แต่ไม่อะ โอ้ย นั่งกระโดดขย่ำเลยทีเดียว อือหือแค่นี้มันก็ว่าวแล้วอ่ะคุณ โอ้ย เริ่มคิดแล้วเนี่ยดองแน่ๆเลย อืม เย้ยเอาสิเอาสิ เริ่มเจ็บแล้วเนี่ยเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมไปก่อน ถอยก่อน ทำจิตใจให้สบายก่อน ให้มันทำใจก่อนยังไงมันก็ไม่รอดอยู่ดี ฟีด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  ยังจะซ้ำเติม เอ ไอ มอนภาคนี้ฉลาดดีเหมือนกันแล้วภาคนี้ไม่ค่อยมีบั๊กด้วยนะโคตรน้อยผมบอกเลย เทียบกับเวิลด์มันเข้าขั้นไม่มีด้วยซ้ำ บั๊กฮาฮาโวนี่เพียบ หรือบั๊กความส้นตีนก็เพียบเช่นกัน อะไรกันแน่ แพรรี่และเสียเลือดมันเหลือไม่กี่ดาบนี่หว่า รับไม่ได้ตัวได้ก็โดนไม่โดนเลย ขอชิ้นส่วนหน่อย Gendrome ไฮ อะไรฟิสิก โอเคแฟง มึงด้วย เฮ้ ไม่มีที่ขุดแร่โอ้น่าเสียดาย ตายซะ โย เป็นทาซานดีกว่าเว้ยไม่รู้จะทำอะไรละ ไม่มีอะไรให้เอาเลยเอากระโดดไม่ถึงเองไอ้พวกนี้ บังกูมาก ฟึบโคเดวาทาซันน่ะ ปีนเป็นทาซานเลยโด ทาซานสักพักนี่มันจะโหมันจะโหนใบอันนี้แน่ๆครับเชื่อผม น่าเป็นไงเฟี้ยว เหมือนเฟี้ยวอะ เฮ้อค้างอยู่นี่เลยรอเลย เบ่งกล้ามไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตก โอ้โห เพียบเลย ปื๊ด ปื๊ด โอ้โหบันเทิงบอกเลยสนุกมากครับภาคนี้โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ย ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ